ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านทางช่อง YouTube เดี่ยววรวีร์นะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาฝึก เล่น intro เพลงนะหน้าทองนะครับ เล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆเพื่อพี่น้องท่านใดอยาก ไป ลองฝึกเบิ่งนะครับผมเอาวิธีง่ายๆมาให้พี่น้องเล่นละกันนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตรีวิวพิณแน่ๆนะครับพี่น้องเนาะพิณตรงนี้เฮ็ดขึ้นมาแล้วใหม่นะครับเป็นทรงถุงเงินครับไม้ขนุนทองท่อนเดียวนะครับ ออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็ สิส่งไป101นะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับไม้ขนุนทอง นะครับ ดวงใหญ่ครับผมทรงถุงเงินนะครับตามเอกลักษณ์ของเดี่ยววรวีร์ค่ายสร้างสรรค์ปันศิลป์นะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ขออนุญาตมารีวิวซ้ำนี้ท่านใดที่สนใจรูปแบบนี้ก็ ติดต่อมาทางเบอร์โทรจังคุยกันทางเบอร์โทรนะครับเนาะ 0983099954 นะครับ สั่งทำได้ตลอดนะครับผม ทาง เจ้าของเพิ่นบอกว่าบ่ต้องลงแลกเกอร์นะครับให้เป็นธรรมชาติเสียงที่ เล่นธรรมชาติ นะครับเสียงมันสิกังวานดีนะครับดีกว่าเฮาเอาแลกมาเคลือบสมัยก่อนก็บ่มี แลกเกอร์ดอกพี่น้องนะครับก็ ถือว่า เป็นเสียงที่ธรรมชาตินะครับพี่น้องก็ลองมาพิจารณาในเสียงแล้วกันนะครับเนาะเอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมตั้งพิณอยู่ในคีย์ F sharp minor เป็นทางใหญ่นะครับ ตั้งตามนี้เลยพี่น้อง นะครับ F sharp minor คันตั้งทางใหญ่ก็สิออกย่อนๆในจักหน่อยนะครับซึ่งในรูปแบบของการเล่นในรายการของ ผู้ที่เพิ่นเจ้าของเพลงเนาะเพิ่นสิเอาคาโปมาหนีบนะครับหนีบตรงข้างในนี่ เขาเรียกว่าเล่นข้อในนะครับข้อในก็สิเป็นเสียงเนี่ย นะครับก็สิเป็น เสียงที่สูงขึ้นนั่นเองแต่ว่าเล่นอยู่ใน รูปแบบของทางใหญ่ก็เล่นง่ายนะครับถ้าเล่นในรูปแบบทางน้อยก็สิค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าเล่นได้คือกันนะครับในคลิปนี้ เอาแบบง่ายๆนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ฝึกเล่นแบบง่ายๆแล้วกันครับผม ก่อนอื่นมาเบิ่งโครงสร้างของ ลายนี่ก่อนนะครับ intro ของเพลงนะหน้าทองนี่มีโครงสร้างมาจากลาย ศรีโคตรบูรณ์ นะครับลายศรีโคตรบูรณ์มีโครงสร้างมาจากตรงนั้นซึ่งถ้าท่านใดเคยเล่นลายศรีโคตรบูรณ์ก็คือนั่นแหละครับง่ายๆแค่ดึงออกมาแค่นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับดึงโครงสร้างมาเล่นแค่นั้นเอง เป็นเพลงเป็น intro ที่เล่นง่ายๆสั้นๆนะครับ อ่ะ ผมจะเล่นให้พี่น้องฟังซะก่อนเราจังมาอธิบายกันนะครับเล่นช้าๆเนาะ ลองมาฟังรูปแบบก่อนครับ คลิปนี้เอาแบบ เน้นในรูปแบบของการเล่นง่ายไปก่อนนะครับผมสิเล่นอยู่ในนี้เลยเล่นอยู่ในนี้เลยนะครับ เล่นอยู่ในนี้เลยนะครับ ลองฟังมันก่อนครับ นี่คือ intro ใครตัวใครที่เดินเข้ามานะครับ กะ ทรงหล่องเลยแค่นั้นเองมีแค่นั้นเองนะครับบัดนี้ช่วงโซโล่แบบใดโซโล่ครับท่อนโซโล่ถ้าเฮาเล่น intro ได้แล้วโซโล่คือสบายมากนะครับมีการพลิกแพลง ช่วงวรรคสุดท้ายนิดเดียวเองนะครับลองฟังครับ โซโล่มีแค่นี้นะครับโซโล่มีแค่นี้ ลองฟังไหมพี่น้อง นี่คือท่อนโซโล่นะครับ ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็คล้ายๆกันกับวรรคแรกนั่นล่ะคล้ายๆกันกับ ท่อน intro นั่นเองนะครับมาบัดนี้เฮามาเข้าสู่เนื้อหา การฝึกเนาะพี่น้องเนาะผมสิแบ่งออกให้พี่น้องอยู่4ท่อน นะครับ4ท่อนบัดนี้เทคนิคของการฝึกผมสิบอกเทคนิคพี่น้องเทคนิคในการจำเทคนิคในการฝึกให้พี่น้องฝึก ท่องทีละชุดเล่นฝึกทีละชุด ทีละท่อน ให้ได้เลยนะครับมันจังสิบ่ต้องมาเรียบเรียงเฮาจังสิบ่หลงทางนะครับ สมมุติว่าท่อนแรก นี่คือ1ชุด1ท่อน พี่น้องต้องฝึกให้มันครบชุด นะครับท่องกับท่องให้มันครบชุดจังซี่ ท่องได้แล้วก็ฝึกเล่นครบชุดจังซี่มันสิได้เลยนะครับบ่ต้องมาเอามาต่อหลายๆแบบนะครับบ่แม่นมันสิหลงอันนี้เฮาสิเล่นจบถูกห้องถูกบล็อกมันเลย นะครับโน้ตมีแบบใดพี่น้องอ่ะเฮามาเบิ่งโน้ตครับ มีมีลาซอนมีซอนลามี ซอนเลมีโดมีซอนเลมี
เร
นะครับ ไปซ่าๆครับบาดนี้ มีมีลาซอนมีซอนลามี ซอนเล มีโดเลซอน เลเลมี นะครับนี่คือวรรคแรก นะมีอยู่4วรรคพี่น้อง เอาวรรคแรกไหมครับ ท่องโน้ต มีมีลาซอนมีซอนลามีซอนเลมีโดมีซอนเลมี นะครับ เล่นเร็วๆขึ้นท่องเร็วๆขึ้นกันมีมีลาซอนมีซอน ลามีซอนเลมีโดและซอนเลมี วรรคแรกนะครับเนาะ วรรคที่สองบัดนี้พี่น้องวรรคที่สองบัดนี้วรรคที่สองสิเป็น มีลาซอนมีซอนลามีซอนเลมีโดเล มีซอนลา นะครับวรรคที่สองนี่ มีลาซอนมีซอนลามีซอนเลมีโดเลมีซอนลา นะครับ เอาไม้ซ่าๆพี่น้อง นะครับ เอาท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองมาต่อกันเบิ่งนะครับ บัดนี้พี่น้อง พี่น้องกลับไปค่อยๆฝึกเอานะครับตรงนี้มันบ่ได้หลายนะครับมันหน่อยๆย่ำไปย่ำมา บัดนี้ท่อนที่สามครับ วรรคที่สามพี่น้อง โดลามีซอนมีลา ซอนโดลามีซอนมีลาโดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลาแต่ว่าลักษณะเทคนิคการเล่นนี่ นะครับอันนี้มันจะเป็นตึ้นเตียวตึ้นเตียวหรือจะเป็นตึ้นแตวตึ้นแตวก็ได้ หรือจะเป็นรุ่นตุ้ยรุ่นตุ้ย นะครับ ให้เล่นจังซี่นะครับวรรคที่สาม วรรคที่สี่นะครับเล่นคล้ายๆกันแต่ว่าวรรคที่สี่เนี่ยคือสิส่งไปลอง ช่วงแรกก็สิเป็น นะครับ พี่น้องฝึกได้แล้วพี่น้องก็เอามาต่อกันนะครับมาต่อกันมันก็สิกลายเป็น intro แล้วก็ส่งให้เขาลองได้เลยนะครับง่ายๆอันนี้ง่ายๆบ่ต้องไปคิดซับซ้อนนะพี่น้องบ่ต้องไปคิดซับซ้อนบางที่นี่ล่ะสิ่งที่ผมเคยอธิบายไปในหลายๆคลิป มาท่องโน้ตโดลาโดซอนมันกลายเป็นบางที่เฮาสับสนเพราะว่ามันใส่ความจำหลายด้านเกินนะครับในผู้ที่มีพื้นฐานหน่อยๆเนาะอันนี้แต่ว่าถ้าเฮาจำเอาเสียงเลย เตียวเดียวเดียวเดียวเตียวเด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 ียวคำหาเสียงไปนะครับให้มันถึก ดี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  ตีเดียวดาดินดาเดียวตือดีเดียวดาดินดาเดียวนี่นะครับวรรคที่3วรรคที่4ก็ตีเดียวดาดินดาเดียวอีก ตัวต่อมานี่คือตือดีเดียวดีเดียวดีเดียว นี่นะครับเอาแนวทางนี่ไปใส่ไปล่องแกะเบิงแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆนะครับให้นึกถึงโครงสร้างของลายสีโคตรบูรณ์ไว้แล้วกันนะครับง่ายๆนี่คือ intro ครับมีแค่นี้บัดนี้เฮามาท่อนโซโล่นะครับท่อนโซโล่เนี่ยผมสิไขให้พี่น้องนิดเดียวเลย ก็คือ วรรคที่1วรรคที่2พี่น้องเอาไปใส่เลยนะครับ ท่อนโซโล่เนี่ย เอาท่อน intro วรรคที่1ที่2ไปใส่เลยเฮามาฝึกแค่ ท่อนทรง ท่อนโซโล่มี3ท่อนนะครับ แบบนี้ครับ แยกออกไปนะครับ ท่อนโซโล่มี3ท่อน บล็อกโซโล่มี3ท่อนก็คือท่อนที่1ให้เอา ของท่อน intro มาใส่เลย1กับ2นะครับ1นะครับ2นะครับ3บัดนี้ นี่คือท่อนที่3นะครับ ดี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 ดิวตือดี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 ติวติวติวนะครับโน้ตจะเป็น โด โดลามีซอนมีลาซอนโดลา ซอน มี ซอนมีซอน ซอนมีซอนเรโด ซอน โดลามีซอนมีลา ซอนโดลา ซอน มีซอน เร โด ซอน โดลามีซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีซอนเรโด ซอน นี่คือ ท่อนโซโล่นะครับมีแค่นั้นแหละนะครับพี่น้องอันนี้ผมหาเอามาให้ง่ายๆนะครับมาหาง่ายๆซึ่งถ้าเฮ็ดแบบยากๆนะครับ สมมุติว่าเฮาตั้งผมขอเฮ็ดให้เบิ่งนิดนึงสมมุติว่าเฮาตั้งทางน้อย ตั้งทางน้อยมันสิเป็นคีย์ เฮาตั้งให้เป็นคีย์ F sharp minor เลยของคีย์แผ่นเลยแต่ว่าไปเล่นทางน้อยสิเล่นอยู่นี่ก็ นี่ครับ มันสิอยู่นี่เลยนะครับอยู่นี่เลยแต่ว่าอันนี้คือเฮาเอาง่ายๆมาฝึกกัน เอาง่ายๆมาฝึกกันมีแค่นั้นพี่น้องลองไปฝึกเบิ่งนะครับเด้อนะครับ พี่น้องลองไปฝึกเบิ่งบัดนี้ ขยับเข้ามา ในส่วนของการคาโป้นะครับพี่น้องก็อาจสิมีคำถามว่าที่เพิ่นเล่นหนีบคาโป้ล่ะเพิ่นเล่นแบบใดนะครับหนีบคาโป้มาเล่นนี่เล่นอยู่นี่ครับ ช่องที่เท่าใดนี่1 2 3 4 5 6 7 8ช่องที่8หนีบไปเลยครับ ช่องที่8หนีบไปเลย ช่องที่8หนีบไปเลย แล้วก็ หยิบยกเอาการเล่นในทางข้างบนนี่มาเล่นจากนี่ลงมานี่นะครับก็คือ นะครับเล่นแบบนี้นะครับเล่นแบบนี้ก็เล่นแบบเก่านี่แหละนะครับเพียงแค่ว่ามาหนีบแล้วมาเล่นข้อในซื่อๆแค่นั้นเอง คือบอกง่ายๆก็ที่ผมบอกว่าคันฝึกข้างบนได้แล้วข้างล่างก็ได้คือกันเบิด ท่อนโซโล่ก็แบบเดียวกัน นะครับมีแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องก็สิหายสงสัยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ให้พี่น้องลองไปฝึกเบิ่งนะครับบัดนี้ในรูปแบบของ การเล่นเมโลดี้ cover ก็อีกแบบหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดลง เมโลดี้ cover นะครับเป็นเมโลดี้อันนี้เขาเรียกว่าพิณ cover กะสิ เป็นอีหยังที่แบบน่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวหาจังหวะดีๆจังเฮ็ดลงนะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาแค่ intro กับท่อนโซโล่ให้พี่น้องได้ไปฝึกเล่นง่ายๆเบิ่งซะก่อนนะครับกะ นั่นล่ะลองคัน มันเร็วไปพี่น้องก็ให้ รีกอกลับไปฝึกเอาใหม่นะครับเนาะโน้ตบ่กี่โตนะครับ ก็ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้แล้วก็ ฝากผลงานไว้นำพร้อมนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาแล้วกันนะครับแล้วก็ ซอยผมกดไลค์กดแชร์แน่นะครับ ฝากเป็นการซอยกันทำมาหากินนะพี่น้องเนาะปากต่อปากเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ